สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 1 ลีกครับ คู่แรกลาซิโอพบกับเซลติกลาซิโอทำผลงานเกมเหย้าออกมาได้ดีไม่น้อยด้วยสถิติไร้พ่าย 5 เกมเหย้าท้ายสุด ขณะที่เซลติกเกมเยือนล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้แอตเลติโกมาดริด6-0 น่าจะเสียขวัญไม่น้อยคาดเกมนี้ลาซิโอโชว์ของ คู่ที่ 2 แมนฯ ซิตี้พบกับออบีไลซิกออบีไลซิกขุมกำลัง และฟอร์มการเล่นยังอ่อนกว่าเจ้าถิ่นแมนฯ ซิตี้อยู่ไม่น้อยด้วยผลงานไร้พ่ายในเกมเหย้าของเรือใบสีฟ้าแม้ล่าสุดจะหลุดเสมอให้ลิเวอร์พูล1-1 ก็ตามทีฟันธงแมนฯ ซิตี้ขยี้ชัย คู่ที่ 3 ปารีส แซงต์ แชร์กแมงพบกับนิวคาสเซิลปารีส แซงต์ แชร์กแมงฟอร์มหลังสุดแจมด้วยสถิติชนะ 7 แพ้ 1 จาก 8 เกมท้ายสุดบ่งบอกถึงแนวรุกสุดเฉียบขาดของพวกเขา ขณะที่นิวคาสเซิลเพิ่งแพ้รวด 2 นัดติดจาก 2 เกมเยือนท้ายสุดคาดเกมนี้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงแต้มบวก คู่ที่ 4 เอซี มิลานพบกับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เอซี มิลานมีความกว่าอยู่หน่อย เนื่องจากเกมนี้พวกเขาได้ลงบู๊กันในรังยิ่งทำให้พวกเขามั่นใจกันอย่างดีบวกกับ 2 เกมเหย้าท้ายสุดยังสามารถคว้าชัยมาได้ทั้งหมด ขณะที่ดอร์ทมุนด์ฟอร์มหลังอ่อนลงฟันธงดอร์ทมุนด์บุกแพ้ คู่ที่ 5 บาร์เซโลนาพบกับปอร์โตบาร์เซโลนาทำผลงานเกมเหย้าออกมาได้ยอดเยี่ยมไม่เบา แม้จะมีหลุดแพ้ไปบ้างก็เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นจาก 10 เกมเหย้าท้ายสุดบวกกับสถิติที่พบกันยังเป็นฝ่ายกำชัยไว้ทั้งหมด ฟันธงบาร์เซโลนาล่าชัย 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ